ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านหมอลำได้ดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะมื่อนี้ลำอยู่อุทุมพรพิสัยค่ะวัดสะกำแพงค่ะวัดสะกำแพงอธิษฐานร่วมกับพี่ชายจะอยู่ด้วยกัน จนตายนี่เห็นบ่ค่ะ เขางามค่ะพี่น้องก็เลยสิล่ำชีวิตชาวนาให้พ่อพี่น้องเขาฟังกันแล้วกันนะคะเสียงอาจสิแหบสิแหงในจะน้อยพอเมื่อคืนเนียนเขาล่ำอยู่อ่อนหนองบัวลำพูค่ะถือฝุ่นแผ่ฝุ่นบ่มีเสียงก็เลยเริ่มกลับขึ้นมาแล้วก็เลยสิล่ำให้พ่อพี่น้องเขาฟังจากก่อนหนึ่งก็แล้วกันนะคะฟังเบิ่งกับทุ่งนาสวยๆก็แล้วกันจ้ะ โอ้ย โอ้ย ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องสะโดดโด ละฟ้าโอ้ยเด้นอฟ้ามันห้องสะโดดดงให้ยินดีไปส่งสาวหมอลำหอดบ้านสิยอมใหม่ อายแต่งงาน อายแต่งงาน โอ้ยนะ โอ้ย ละน้อง ป้าเสียงเสียงปานมากินตำมาเข่งรถ เอออันนี้เมษายนไกลไปแล้วพุทธภาผัดมาต่อฝนตกลงจากจากจนใบหญ้าผัดปงมาพวกชาวนาเตรียมไว้ทั้งไก่กับถาดฟันเสือกไว้ประสงค์ใดสิหดหน้าฟังเสียงจ๋าคนเฒ่าสูเอ้ยหอดมืออื่นพ่อต่อจำบอกลูกบ้านสิผ้าเลี้ยงกับผู้ตาให้สู้หาเตรียมไว้เฮือนละตัวเด้อไก่เบิ่งข้างไก่ขันมันสั้นทีลีปีนี้สิบ่ดีขั้นปีใดข้างไก่โค้งเงาเงาคือเกี่ยวพอเธอจำบอกลูกบ้านปีนั้นจังสิดีมาเต็มที่แต่ผู้หน้าไก่บ้านผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อน ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อนไปไถหน้าขาดไว้ท่าพ่อได้ว่าเกิงงานแม่บักคำอยู่บ้านกะฟ้าวตื่นคือกันเสียงเอาฟืนมาดังไฟ ว่าเป่าฟูตั้งฟูเสียงมีไฟความกุ่นอยู่ในครัวลูกกอมอมกระบองกอมเจียไว้ปะนาวหน้าว่าใส่มวยหน้ามวดแล้วเอาเข้ามาขึ้นมาเศร้าบ่ท่านโดนกระพัดจับหวดมาสุบหมอเสียงลูกอ้อแอให้ไว้ไว้กวยลูกแน่พ่อลูกหลับแม่ผัดฟ้าเอาหาถ้วยว่าพ้องจองตักประเดกใส่ถ้วยหยิบเกลือจืมแขมน้ำสิได้ไปหน้าเส พอบาคำไปแล้วเสียงเงินไก่เซลเซลละเปล่าตื่นเอินเสกันพองเมา คนเท่า ห้องอาแฮม ห้องอาแฮมเน ย โอ้ยนา โอ้ย ละน้อง ก่อนชีวิตชาวนาค่ะของศิลปินแห่งชาติคุณแม่ชวีวันดำเนินค่ะดิฉันเป็นลูกศิษย์ก็เลยขออนุญาต cover คุณแม่นะคะลำให้ฟังแต่ว่าเสียงบ่ทันขึ้นปานใด แต่ว่าเห็นป่าเขางามก็เลยอยากลำให้พี่น้องเฮาฟังซื่อๆค่ะเอออันนี้สิได้ลำต่อก่อนสองสองผัวเมียทำหน้าซอยกันกระจนแล้วพ่อจะเสร็จน้ำแล้วตาเว้นไข่คำพ่อบักหำขึ้นเขาเจ้าโลกกาวาแน่เด้อผัวว่าเออเมื่อก่อนสาตีคอยสิลกคนเดียวแม่อีนางเมื่อบานพ่อจ๋าแล้วเตรียมเอาถ้วยบวงหาบกระตาต้องตอนกระเทิงอุ้มลูกน้ำเสียงฟ้าห้องตึมต่ำฝนลังมาทัน ฝนตกมามืดมัวเมาป่านำคณะสิเมื่อบานเกียรติกันหน้าห้องออกแอกเดี๋ยววอกแวกเบื้องน้ำสิเป็นคืนจังทะเล มองมาบ้านเย็นนนตาลมือจุ่มกุมเห็นแต่ก่อไผ่บ้านลายทรายใบหุ่มเอาหอน้ำเฝ้าย่างจำเข้าป่าสวนร้อนเสียงวอนวอนเล่ไล่ส่งเสียงแมงวงเห็นเป็นพวงตันหนาหางนงยุ่งเหลืองอุ้ยหุยเสียงคนคุยสิเข้าบ้านเห็นแล้วสิตาเมื่ออุ้มลูกเต่าจุงมูงัวควายฝนตกห้ำเลงไว้ไว้เขาไว้ไว้ฝ่าวเสียงงือเสือกปาดกล้วยบักเล่คลองตู่เด็กดอยขึ้นชี้หลังเสียงมาลึงตึงตั้งฝนลังมาทันฝนตกมาเปียกปอนขี้ตมเปื่อนมาถึงเงือนมือหนาวขั้นใดงามแยบขั้นเป็นว่างตาไว้ สิเตรียมสิน แม่นเปียนแทง อันนี้ผูกกล้วยแม่ลูกลาอย่าสวยมันหลุดพักกระตูตีไล่ใส่ก่อนในมันแน่นแม่สีดังไฟถาป่ามาต้มปนทั้งพ่อใหญ่ผู้อยู่บ้านนะฮือพร้อมมาพ้องถามน้ำบ่ท่วมบ่อีลาให้ใหญ่กกสะแบงดินมาแข็งบ่อีนางไงแค้มพ้นนั่นเสียงถามกันจนเต็มบ้านกัดจากหน้ามืดพุ่มพูถึงยามนอนพากันกดยี่คูนอนแล้วกะบ่ติงอันจังสี่เพิ่นจังว่าเจ้านะ ถึงเวลาสมควรสิตาวลาเด้อค่ะฉันสิลาเด้อค่ะสิขอลาไปก่อนทั้งพ่อเฒ่าแม่ลูกอ่อนหลานสิขอจากแล้วลุงป้าครูสุคนอย่างน้อยนี้สิได้ย่างค้อมม่อมไปค้อมม่อมดังกระป๋อมง่อยไหมหลานสิไล่เมื่อบ้านน้องบัวบานเมื่อจุ่มกุมเห็นแต่ก่อไผ่โหมกะนุ่นบาน แม่น ตาเอาเมื่อสิลาแล้ว ก่อนลาเด้อ ก่อนลาเด้อ เอ้ย โอ้ยนอ ละนาง เกือบตายพี่น้อง เสียงบ่มีเสียงแหบมาสองสามมือแล้วค่ะแต่ว่ามื้อนี้มาเจอแบบว่าเขางามหลายก็เลยอยากเล่าให้พี่น้องเฮาเบิ่งเล่าให้พี่น้องเฮาฟังซื่อๆอยากเก็บบรรยากาศแบบว่า เขานี่งามๆจังซี่นี่กำลังเป็นนมกำลังเป็นน้ำนม อืม กำลังเป็นน้ำนมนี่เป็นน้ำนมแบบใดวะตี้ เนี่ย กำลังเป็นน้ำนมค่ะ ว่าท่านได้เป็นเมาเป็นน้ำนมอยู่นี่นี่ขาวๆนี่ ก็เลยอยากเล่าให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาฟัง นะคะสำหรับฝากไปสำหรับแฟนคลับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆ ฝากให้ผู้ที่อยู่ทางไกลอยู่อเมริกาอยู่ยุโรปอยู่ ฟิลิปปินส์ฟินแลนด์อยู่ อ่า ต่างประเทศอยู่ไกลๆที่ไปทำงานอยู่เกาหลีแน่แฟนคลับสาวจงอางที่ไปทำงานอยู่เยอรมันแน่ไปมีขอบมีขั้วอยู่ทางต่างแดนแน่ฝากไปเพิ่นให้หวยหวนคิดถึงนี่บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาค่ะเขางามๆจังสี่ค่ะ ได้เข้ากันอยู่ดอกค่ะปีนี้ถึงฝนสิมาสาดแต่ว่าเขาก็ห่วงใยอยู่นี่มาเบิ่งไกลๆค่ะ ห่วงใยอยู่ค่ะ เนี่ย เขาห่วงใยอยู่ค่ะงามอยู่ เพราะเป็นโรคค่ะเขางามอยู่ปีนี้ แล้วก็บ่ล่มสูงพอดี สูงประมาณเพียง เพียงเพียง นี่เพียงแอวเพียงเพียงนมเพียงห้าวนม ภาษาอีสานเราเอิ้นเพียงห้าวนมพอดีบ่ล่ม เอาลดลงสบายเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆฮักสุขุสุขคนค่ะ สมควรแล้วสีเต้าลาสถาเจ้า คอยอยู่ดีคันที่นาจังพบกันคนฟังเอ้ย โอ้ยน้อง สมควรแล้วสิลาปางว่างควง สมควรแล้วสิถวยภาระเลิกเกิกของงานน้องอยู่หนาอีนางน้องสิสังกรเจ้าผู้เขินขาดคอนซุ่มสีและซุ่มสามงามชะบ่อแฟนรักคักกะใจผู้ฟังไก่เป็นจังไหนเนาะคุณข้ามาฟังลำสาวจงอางแม่นหมู่เจ้ามักอยู่บ่ ละคนฟังเอ้ยแม่นจะมักอยู่บ่จังรอทาว่าอยู่โดนหรือจะมากระโดนพ่นบักพริกอยู่ในอกบ่ใช่เอ้ยหรือมาขมดัดโยกแบ่งร้อนเอาสีปลายมักน้ำกายบ่หรือจะมักลำเนื้อหรือความล่ำบอกน้องแน่หรือมักแพ้และผ่าของน้องที่นุ่งถือมักนิ้วมือนิ้วเท่ามาเว้าเพื่ออยากไปมักน้ำกายบ่หรือจะมักน้ำกลพ้นกระดานเฮ้ยบ่น้ำยัน ให้พี่เอาเงินพันมาใส่มือให้น้องทางตองนั่นบ่ชินหรือมักเสือมักสินจะดมกินกุยหอมให้ถนอมเงินมาค่าดองว่างเตืองอันจะทึมทำเสื่อมซึมซ้ำน้ำออกบ่อนางสิย่อให้อายถวายพี่แต่ ผู้เดียว คิดยากเด้อ โอ้ยเนาะคิดยากเด้บัดนี้งานพอสะท่าหมดสาวคำนางน้องสิเดินทางโพดนันทางไล่ไก่อายกกขานวนพอปานฝ่ายหิวนอนจอนสิยังทางแห่งไก่โคกแห่งเยินเดินอาเจ้าเมื่อยค่ะบ้าพออ้างพอไม้ผู้ยืนมาอยู่ทั้งแก่ตาสอแลบังเสานั่นยุงเอาบังคึมอย่าลืมกันเด้ออายขันเมียตายแต่ปีก่อนขันลูกอายนั่นยังอ่อนเอาหมอลำผู้จางน้องไปนอนซ้อนกล่อมใส่เตียงไปนอนซ้อนกล่อมใส่เตียงไว้ดอกวนานนในนาลานานนในนาไว้ฉันขอลาไปแล้วให้ฉันขอลาจะไปแล้วจะไปแล้ว เอาไว้สำนีละพี่น้องบ่ไหวละเหมือดเสียงแล้วค่ะเดี๋ยวมือแรงสิล่ำบ่ได้พี่น้องศรีสะเกษพ้อกันก็แล้วกันนะคะสาวจงอางก็ฝากไปสำนีอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้ค่ะเดี๋ยวคันเสียงดีเสียงขึ้นพ่อทงหน้ามองได้สวยๆเข่ามองได้งามๆคือจังสี่สิมาล่ำให้พี่น้องเขาฟังใหม่ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจให้สาวจงอางขอบคุณค่ะ